จูมงามๆ เลยจ้า แกงแซ่บแกงหวานคือกันจ้า จูมเพิ่นงามเบิ่งจ้า สงสัยเพิ่นกำลังออกใหม่เนาะบ่าวนัด อยู่นี่อีกจ้าพี่น้อง
สองดอกแฝดพี่น้อง
กำลังงามอีกแล้วจ้า จีน้อยเพิ่นจ้า
โอ้ ดอกน้อยเพิ่นก็ยังมีอยู่เนาะ
จ้า
คอยเก็บเอาพี่น้อง จ่งดอกน้อยเพิ่นไว้เนาะ
จ้า
ดอกกำลังงามพี่น้อง ส่ำนี้
โอ้ย พี่น้อง
ขายาวๆ ใหญ่ๆ เนาะ
รุ่นนี้เนาะ
เก็บม่วนเนาะ ส่ำนี้เนาะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง เป็นแปนอยู่เด้เนาะ เพิ่นก็โผล่ขึ้นจากใบไม้ใบตองอยู่ครับ สิเต็มตาเฮาแล้วเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ แล้วก็เอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวก้อยคือเก่าพี่น้อง
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมจ้า ก็พาเดินทางเข้าป่าหาเบิ่งเห็ดคือเก่าละจ้า ก็ไปลุ้นไปชมนำกันจ้า มื้อนี้ไปจ้า
ไปครับพี่น้อง ลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ มื้อนี้พาสาวก้อยเข้ามาหาเลาะเบิ่งเห็ดผึ้งข้าวป่ายางเนาะ ทางป่ายางนาทางลุ่มพี้ล่ะพี่น้อง เลาะลุ้นเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้ก็เสาร์วันที่ 10 พฤษภาคม ปี พ.ศ. 2565 ครับ พิกัดเฮาป่าบ้านหนองเม็กครับ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ลุ้นเบิ่งนำกันครับ เลาะเบิ่งนำป่ายางนาพี่น้อง
เห็ดผึ้งข้าวจ้า
สามดอกแรกแหกหมานของเฮาพี่น้อง ดอกเพิ่นจนใหญ่เนาะ
จ้า
อยู่นี่ครับ
สองดอกจ้า
ดอกเพิ่นจนได้บานเนาะ
จ้า เห็ดผึ้งตับเต่าจ้า
แม่ได้หาต้องมันบอกของเขาบ่
กำลังงามเนาะบ่าวนัด
ฮะ มา คือบ่
ดอกหนึ่งจ้ะ
ดอกกำลังงามเนาะ
เขาขาคนเนาะ
เขาป่ายางครับ
จูมงามๆ เลยจ้า แกงแซ่บแกงหวานคือกันจ้า อู้ จูมเพิ่นงามเบิ่งจ้า สงสัยเพิ่นกำลังออกใหม่เนาะบ่าวนัด จีน้อยเพิ่นก็มีเนาะ อยู่นี่อีกจ้าพี่น้อง สามดอกจ้ะ
อันนี้ดอกเพิ่นล้มเนาะ
แต่ว่าดอกเพิ่นงามจ้ะ
อยู่นี่อีกจุ่มหนึ่งครับ
ดอกกำลังงามจ้ะ ยังจูมอยู่เลยจ้ะ
อยู่นี่อีกดอกหนึ่งครับ จูมงามอยู่พี่น้อง อันนี้จุ่มหนึ่งครับ อันนี้ดอกบานเพิ่นพี่น้อง
บานกับ
เพิ่นจนได้ใหญ่เนาะ
หน่อยเพิ่นบ่าวนัด
อันนี้ดอกหน่อยอยู่เนาะ
เบิ่งติละจ้ะ
กำลังบานพี่น้อง
บานแข็งจ้ะ ยังงามอยู่จ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้ะ ผึ้งเขาจ้ะ
ผึ้งเขาป่าซี่เนาะ
ป่าย่างบ่าวนัด
ป่าย่างเนาะ
เก็บแดงป่าซี่ ชอบผึ้งเขาป่าย่าง ป่าซี่พอ
บ่าวนัดก็หลง ดอกบานเพิ่นครับ อันนี้ บานกับบานแข็งอยู่เนาะ
แข็งจ้ะ งามจ้ะ
สามดอกครับที่นี่
มีแต่จูมงามๆ เลยจ้ะพี่น้อง
มื้อนี้ก็ฝนตกแต่เช้าเนาะ
จ้า จูมใหญ่แฮงจ้ะ
ฟ้าครึ้มๆ ครับ
โอ้ย จีหน่อยเพิ่นก็มีเนาะบ่าวนัด
มันเป็นดอกหน่อยก็มีเนาะ
จ้ะ เพิ่นยังเป็นจีอยู่จ้ะพี่น้อง
ดอกบานก็บานครับ ดอกกำลังออกใหม่ก็มีพี่น้อง
กำลังงามเนาะ
ปกไว้เนาะ สาวก้อยดอกนี้เนาะ
จ้ะ
แต่ดอกใหญ่เพิ่นครับ
งามเนาะ
อยู่นี่ครับ
พอดีงามจ้ะพี่น้อง
ดอกกำลังงามเลยพี่น้อง
โอ้ย งามขนาดจ้ะ
ฟ้ากำลังสิแจ้งออกครับ แต่ก็คือสิบ่แจ้งดอกเนาะ จ้ะ น่าจะครึ้มๆ แล้วพี่น้องมื้อนี้ เลาะลุ้นเบิ่งนำกันครับ สองดอกแฝดพี่น้อง
กำลังงามอีกแล้วจ้า
เห็นห่างๆ เนาะ
จ้า
ค่อยๆ หาไปครับ
จูมงามๆ อีกแล้วจ้า แมงกินเพิ่นเนาะ จูมเพิ่นจ้ะพี่น้อง จูมหน่อยเนาะ พี่น้องนะ อีกจูมหนึ่งจ้ะ
สีเพิ่นก็คือจั่งใบตองนี่เนาะ
จ้ะ
ดอกบานเพิ่นครับอันนี้
ยังแข็งยังงามอยู่จ้ะ สองจูมจ้ะ
สองดอกนี่สาวก้อยเพิ่นเห็นครับ
สาวก้อยกำลังเห็นจ้ะ
หายากแน่พี่น้อง จูมเพิ่นนี่ครับ
จูมกำลังน้อยอยู่เนาะ จูมงามแฮงเนาะจ้ะ ยังงามอยู่จ้ะ โอ้ย จีน้อยเพิ่นจ้ะ น้อยเพิ่นเนาะ เพิ่นเกิดขึ้นในดอก
เกิดจั่งใดเนาะ
เนาะ
ขี่คอกันขึ้นเลยครับ
ดอกหนึ่งจ้ะ
ดอกงามเลยเนาะ
จ้ะ
เห็นหม่องละดอกเนาะ
จ้ะ
โอ้ แมงกินเพิ่นครับ อยู่นี่ครับ
จูมงามจ้ะ เจ้าของเพิ่นเฝ้าเลยเนาะ
ขาหน่อยเนาะอยู่นี่เนาะ ขาเรียวๆ ครับ ดอกนั้นเพิ่นเฒ่าพี่น้อง พ้อเป็นจุ่มสักห้าหกดอกก็ยังสิได้ไวเนาะสาวก้อย
เอาแต่ดอกจ้ะ
พ้อแต่หม่องละดอกสองดอกครับ ฝนก็ยังหย้อยปะแปะปะแปะอยู่เนาะมื้อนี้
จ้ะ
คือสิบ่ ครึ้มอยู่จ้ะ คือสิบ่แจ้งเนาะ อยู่นี่ออกเป็นจุ่มอยู่เนาะ
อยู่นี่พ้อหลายดอกอยู่จ้ะ
ขอย่างหาไปครับ โอ้ ดอกนี้จนบานเนาะ ดอกนั้นเฒ่าแล้วครับ
เห็ดเสือเพิ่นจ้ะ
แต่ว่าดอกงามอยู่เนาะ
งามจ้ะ
มีจูมมีบานครับ เพิ่นออกจั่งใดละแนวนั้นเนาะ
จีน้อยเพิ่นก็มีจ้ะ
พ้อจูมเพิ่นอีกแล้วพี่น้อง พ้อจุ่มหนึ่งเนาะอยู่นี่
จ้า
ขายาวแฮงครับ อุ้ยเนาะ ดอกน้อยเพิ่นก็ยังมีหลายอยู่เนาะ
จ้ะ
จีน้อยๆ เพิ่นครับ
อยู่นี่นะเนาะ พอดี
ดอกงามเนาะ
จูมหนึ่งเท่านั้น จุ่มเพิ่นจ้ะ กำลังงามเลยจ้ะ โอ้ มีแต่จุ่มงามๆ เลยจ้ะ
คันมีดอกเห็ดแมงอันนี้เพิ่นบินตอมมึงมามึงมาอยู่เนาะ
จ้า
โอ้ ดอกน้อยเพิ่นก็ยังมีอยู่เนาะ
จ้า
คอยเก็บเอาพี่น้อง จ่งดอกน้อยเพิ่นไว้เนาะ
จ้า ปกไปคือเก่าจ้ะ
เปิดหานำพุ่มไม้เนาะ
จ้า
ดอกเพิ่นบังครับ บังใบไม้ บังง่าไม้พี่น้อง หม่องละดอกสองดอกครับ
เพิ่นกำลังเกิดใหม่เนาะ มีแต่จูมงามๆ เลยจ้ะ นี่คงจะเป็นดอกเกิดก่อนเนาะ แต่บานแข็งอยู่จ้ะ
อยู่นี่อีกสองจูมครับ
อยู่นี่จ้ะ สามดอกพุ้นต้น ตอนนี้ก็สิ 7 โมงแล้วจ้ะเนาะ
แดดยังทันออกอยู่เนาะ
บ่ทันมีแดดเลยจ้ะ
น่าจะครึ้มเบิดมื้อแล้วพี่น้องมื้อนี้
งามอยู่จ้า
โอ้ ดอกเพิ่นเนาะ ยังเพิ่นใหญ่แฮงปานใดครับ
เป็นดอกเรียวๆ จ้ะ ดีบ่าวนะ หลมซะเนาะ คันสูนเพิ่นน้อยหนึ่งเพิ่นหลมไวแฮงเนาะบ่าวนะ
สองดอกครับอยู่นี่
แมงกินทั้งสองดอกเลยจ้ะพี่น้อง ซีมเบิ่งเนาะ
แกงนี่แซ่บเนาะสาวก้อย
จ้า
แกงหวานแกงหอมพี่น้อง ดอกกำลังงามพี่น้องซ้ำนี่
โอ้ นี่พี่น้อง
ขายาวๆ ใหญ่ๆ เนาะ
รุ่นนี้เนาะ
เก็บม่วนเนาะ ซ้ำนี่เนาะ
จ้า
พุ้นเด้อสาวก้อยดอกหนึ่ง ฝั่งทางพุ้น
โอ้ พุ้นเนาะ เป็นจุ่มเลยจ้ะ
เป็นเงา เป็นเงานี่ของได้ไวเนาะสาวก้อย
จ้า โอ้ ตุปุอยู่จ้ะ
ขาใหญ่เนาะ
จ้า
อุ้ย ขาเพิ่นเนาะ
โอ้ ใหญ่ขนาดจ้ะ
อยู่นี่อีกสองดอกพี่น้อง
มีแต่ดอกจุ่มๆ งามๆ เลยจ้ะ
ค่อยก้มหาไปเนาะ อู้ นี่ดอกน้อยเพิ่นสาวก้อย ปกไว้เนาะ
นี่เนาะ ปกไว้จ้ะ
แต่ว่าดอกน้อยเพิ่นอยู่ข้างดอกใหญ่คือสิบ่ใหญ่เนาะ
เพิ่นบูบไปเลยจ้ะ เพิ่นแดด จูมงามแฮงจ้ะ จูมงามแฮงจ้ะ นี่จ้ะ สองดอกจ้ะ
เคิ่งตาแล้วเนาะ สาวก้อย มื้อนี้ ลุ้นกันเบิ่งครับ เล็มหาหม่องละดอกสองดอกเนาะ
จ้ะ
อันนี้คือเห็นแต่ขาเพิ่นสาวก้อย
โอ้ เพิ่นเฒ่าจ้ะ โอ้ย ดอกเพิ่น
ขาใหญ่เนาะ
ขาเพิ่นแปะๆ เนาะ ดอกงามแฮงจ้ะ โอ้ย พี่น้อง
ขายาวเนาะอยู่นี่เนาะ
จ้า พี่จ้า พุ้นนะพี่น้อง อุ้ย ดอกเพิ่นคือสมบูรณ์คักแท้จ้ะ
โอ้ เนาะ เพิ่นออกในป่าตะลกโคกน้อยพี่น้อง
นี่จ้ะ งามแฮงจ้ะ
อยู่นี่จุ่มหนึ่งพี่น้อง
แต่ดอกงามๆ จ้ะ หลายดอกเติบพี่น้องบ่าวนัด ดอกงามแฮงจ้ะ จูมงามแฮงจ้ะพี่น้อง โอ้ย พี่จ้ะ บุ้ยเนาะ
ขาขาวดีแฮงเนาะ
จ้า ดอกนี้ก็ขาใหญ่ขนาดจ้ะ
ได้ดอกรุ่นนี้นะเนาะ จ้ะ ดอกสมบูรณ์เพิ่นครับ
อ๋อ เจ้าของเพิ่นเฝ้าจ้ะ เอาให้เพิ่นกินน้อยหนึ่ง นี่จ้ะ พี่น้อง
เผิ้งตับเต่าเนาะ
น้อยก็น้อยอีหลีจ้ะ
เผิ้งคุณตันหน่อยครับ
ดอกเพิ่นน้อยเด้อจ้ะ
อู้เนาะ
เพิ่นเอาไว้เพิ่นก็สิใหญ่
บ่ใหญ่แฮงปานใด
บ่ใหญ่แฮงจ้ะ ใหญ่ขึ้นกว่านี้ก็บานเนาะ
สิกลายพันธุ์บ่เนาะ
โอ้ยเนาะ
มันอยู่นำเห็ดเผิ้งเขาครับ จุ่มหนึ่งครับ
จุ่มตาฮักแฮงจ้ะ จุ่มเลยจ้ะ นี่ก็จุ่มจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ดอกเพิ่นแปในขี้ดินน้อยเดียวจ้ะพี่น้อง
สองดอกงามๆ อีกพี่น้อง
ดอกงามแฮงจ้ะ
อยู่นี่ขาใหญ่อยู่เนาะ
จ้า
ดอกสมบูรณ์แฮงครับ สองดอกบ่สาวก้อย
จ้า แค่ละดอกหนึ่ง
นี่
โอ้ นี่ โอ้ย สาวก้อยแนมมาเห็น บัดย่างมาเก็บบัดบ่เห็นเนาะ เพิ่นกำลังจูมเด้อจ้ะ
นั่งลงผัดเห็นเนาะ
จ้ะ
ย่างหานี่บ่เห็นครับ อู้ นั่นดอกน้อยเพิ่นสาวก้อย เป็นเงาเลยพี่น้อง แต่ดอกเพิ่นยังหันใหญ่แฮงปานใดเนาะ
จ้า
ดอกใหญ่นี่คือสิงามครับ
ดอกพอดีงามเลยจ้ะ แนวนี้
เพิ่นเกิดเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เนาะ
อีหน่อยเพิ่นหลายเนาะ
ครับ เพิ่นยังหันใหญ่ครับ เดี๋ยวจะได้สาวก้อย โอ้ คันออกนี่เนาะ เป็นเงาเลยเด้อครับนี่ เป็นจุ่มเลยพี่น้อง
จุ่มหนึ่งจ้ะ
เป็นเงาเลยเนาะ สูนแฮงบ่ได้เนาะ
จ้ะ อู้ เสียละ
ดอกเพิ่นล้มครับ สูนแฮง
จีหน่อยเพิ่นเนาะ จุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ งามแฮงจ้ะ ย่างลบไปลบมาหม่องเก่าเนาะ พี่จ้ะ
ใบไม้บังดอกเดียวก็บ่เห็นเนาะ
ใบเดียว
โอ้ ใบเดียวครับ
<laughs> ดอกเดียวว่าจ้ะ
สองดอกครับ
มีแต่จูมเนาะ
จูมอีกแล้วพี่น้อง
จูมจ้ะ
โอ้ อันนั้นจูมหน่อยแฮงเนาะ ขาเพิ่นเลี้ยวครับ เป็นจุ่มเลยพี่น้อง
แต่ดอกเพิ่นใหญ่พานแฮงจ้ะ โอ้ย นี่จ้า ดอกใหญ่เพิ่น
ดอกรุ่นนี้เขางามเนาะ
นี่จ้ะ
เพิ่นหลีอยู่ในป่าเนาะ
จ้ะ ถ้าเพิ่นหลีเพิ่นก็สิดอกใหญ่จ้ะพี่น้อง
แต่ละสาวก้อยเอากระตาเฮามาเบิ่งเนี่ย
นี่จ้ะ
เก็บไปเก็บมาสิเต็มตาเฮาแล้วเนาะ
มีแต่ดอกงามๆ เนาะ
มีแต่จูมกำลังงามพี่น้อง ลุ้นกันไปเรื่อยๆ ครับวันนี้
โอ้ งามแฮงจ้ะ
มีแต่จูมๆ เนาะ
จ้า
อยู่นี่อีกดอกหนึ่งครับ ย่างวนอยู่หม่องเก่าเนาะสาวก้อย
จ้า
กลับไปกลับมาก็ได้เก็บคือเก่าพี่น้อง
เพิ่นบังใบไม้เนาะ
บังใบไม้ใบตองเนาะ
ใบเดียวก็บ่เห็นจ้ะ
ย่างฟังผุ่นฟังพี้ครับ เพิ่นปกเพิ่นหลีในใบไม้เนาะ ออกนำป่ายางนาพี่น้อง จูมอีกพี่น้อง
อู้ จูมงามแฮงจ้ะ
พอได้จูมเนาะ
จ้า
จูมหลายเติบพี่น้อง บานบ่หลายปานใดเนาะ เทียนหนึ่งระบาดสะกอย อันที่ละบ่าวนัดกับย่างอยู่ได้บ่หัน บางใบใหม่ บ่เห็นเนาะ
แม่งอันนั้นตอมเพิ่นจ้ะ
ไม่มีบ่
จักแม่งอีหยังอันตอมเพิ่นย่างย่างย่างแม่นอีหลีจ้ะพี่น้อง
สังเกตเบิ่งแมงตอมเนาะ
จ้า
แมงเพิ่นตอมยิงยางยิงยางนี่แม่นพี่น้อง
นี่เด้บ่นะ ตอมนี่จ้ะ นี่เด้อจ้ะนี่แมงเพิ่นสิตอมแนวนี้เนาะ หมองเพิ่นออกจ้ะ จูมงามทั้งเนาะ
ดอกใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้อง โอ้ย สมบูรณ์แห้งครับ
อีกจูมหนึ่งจ้ะ
อยู่นี่ครับ
จูม
ย่างวนไปวนมาน้องสกอย
จ้ะกำลังเกิดใหม่เนาะ
เบิ่งที่ละพี่น้องเป็นแปลนอยู่แน่เนาะ เพิ่นก็โผล่ขึ้นจากใบไม้ใบตองอยู่ครับ
บ่เห็นจ้ะ ดอกใหญ่แฮงเนาะ
สิเต็มตาเฮาแล้วเนาะ
จ้า วนไปเวียนมาอยู่นี่ละจ้ะ
อยู่นี่อีกดอกนึงครับ เป็นขาหน่อยๆเนาะอยู่ทางนี้เนาะ
จ้า
หม่องสมบูรณ์หม่องบ่อล่ะครับแต่ว่าดินซุ่มเป็นตาสมบูรณ์เบิดเนาะ
จ้า
หากบ่แม่นครับ ดอกงามอยู่เนาะ
จ้า
โอ้พี่น้องดอกบานเพิ่นครับ
ผึ้งเขาจ้า
บานงามเด้อพี่น้อง
ห่มนี่เพิ่นเกิดก่อนแล้วเนาะ
หอมเกิดก่อนเนาะ
กำลังบานงามจ้ะ แต่ดอกใหญ่ๆเนาะ
เพิ่นออกในอุ้มใหม่พี่น้อง
ดอกยังงามอยู่จ้ะ บานกับบานแข็งจ้ะ
แต่ว่าเพิ่นสิออกได้ 2-3 มื้อแล้วเนาะ หากบ่ได้มาเบิ่งครับ
จ้า
เพิ่นจนดอกใหญ่เนาะ
จ้า
อยู่นี่ครับ โฮมเพิ่นออกก็หลายดอกอยู่เนาะคันไปพ้อโฮมเพิ่นครับ
จ้า
อยู่นี่อีก3ดอกพี่น้อง อุ้ยเบิ่งติเหรอดอกหน่อยเพิ่นบ่ใหญ่ได้พี่น้อง
บ่ใหญ่จ้าถ้าเป็นแนวนี้
เพิ่นสิแบบไปเลยเนาะ
จ้า
อยู่นี่พี่น้อง
เป็นดอกใหญ่แล้วเนาะ
ดอกกำลังสิบานครับ
ดอกยังงามอยู่เด้อจ้ะ พอดีงามเนาะ
เก็บไปเก็บมาเต็มตาเฮาแล้วพี่น้องมื้อนี้ มีแต่งามๆ เนาะ
จ้า
เอาละครับ พ่อแม่พี่น้อง ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับ มาสรุปผลงานกับสาวก้อยครับมื้อนี้
นี่จ้า มาเบิ่งผลงานเฮาจ้าพี่น้อง เป็นเห็ดเผิ้งข้าวป่ายางเนาะ เห็ดเผิ้งข้าวขาขนจ้า เพิ่นกำลังออกใหม่จ้า ก็ออกมาประมาณ 2 มื้อละจ้า ก็เพิ่งฮู้เนาะ ดอกมีแต่ดอกงามๆ เลยจ้า ก็มีแต่จูมเลยจ้า ก็หมานอยู่จ้า เต็มตาจ้ามื้อนี้ เอาละจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้า พิกัดมื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็ก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลจ้า คลิปนี้เป็นคลิปของวันที่ 10 พฤษภาคม ปี พ.ศ. 65 จ้า มื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง เห็ดเผิ้งข้าวป่ายางนาครับ ดอกมีแต่งามๆ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้แหละครับ พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ